ตู้ควบคุมระบบปั๊มน้ำ ซับเมิร์สหรือปั๊มบาดาลขนาด 5 แรงม้า ระบบไฟ 380 โวลต์หรือไฟ 3 เฟส สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER SYSTEM นะครับ ก็มารีวิวนะผมวันนี้ก็จะเป็นตู้อีกหนึ่งใบนะครับ ที่ทำการ test ระบบ แล้วก็ส่งลูกค้านะครับ ในวันนี้ก็คือ ที่เราเอามารีวิวให้ดูเนี่ยก็คือจะเป็นระบบ นะครับ ใช้ในการคุมปั๊มบาดาลนะครับผมก็คือตู้เดิมของลูกค้าเนี่ย ของเขาจะเป็นระบบแบบไม่มีระบบป้องกันอะไรนะครับ ทั้งระบบป้องกันน้ำแห้งหรือว่าไฟตรงไฟตกอะไรพวกนี้เขาจะไม่มีเลย เพราะว่า ปัญหาของเขาก็คือมอเตอร์ของเขาจะมีปัญหาบ่อย แล้วก็จะเสียบ่อยอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เลยสั่งตู้เราเข้ามา เราก็ดีไซน์ตู้ให้ใหม่นะครับ ก็ให้มีระบบการป้องกันมอเตอร์ไม่ให้เกิดปัญหาอะไรพวกนี้เนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อให้ อายุการใช้งานของตัวมอเตอร์ของลูกค้าเองก็จะใช้งานได้นานขึ้นนะครับผม สำหรับพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดไม่มีระบบป้องกันต่างๆเนี่ยนะครับอัตราเสี่ยงในการ เสียหายของตัวมอเตอร์นะครับผมหรือมอเตอร์ไหม้อะไรพวกนี้สูงมากนะครับผม เพราะว่าชาวบ้าน ที่อยู่ต่างจังหวัดจะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของพวกตู้ control พวกนี้นะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำให้ดูนะครับว่าระบบตู้ control ของเราเนี่ย มันออกแบบมา ให้ป้องกันมอเตอร์ยังไงบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับผม ตู้นี้ที่เราเห็นนะครับผมเป็นไฟ3เฟสนะครับ380 โวลต์นะครับผมก็คือเราก็จะเห็นไฟตัวนี้โชว์อยู่ก็คือไฟสถานะของไฟ3เฟสนะครับ ก็คือจะเป็นเฟส1 2 3 RIT นั่นเองนะครับส่วนหลอดตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหลอดที่โชว์การทำงานของตัวปั๊มน้ำของเรานะครับซึ่ง off ก็แสดงว่าปั๊มหยุดการทำงานนะครับสีเขียวคือ run ปั๊มทำงานอยู่นะครับผมถ้าไฟสีเหลืองติดตัวนี้เกิด overload ขัดข้องนะครับกระแสเกินนะครับตัวนี้จะตัดให้กรณีถ้าเกิดว่ามีอะไรไปติดใบพัดหรือว่ามอเตอร์มันออกตัวไม่ได้มีปัญหาเนี่ยติดเนี่ยกระแสจะพุ่งขึ้นไปหรือมอเตอร์เริ่มขัดข้อง นะครับผมมันจะตัด overload ป้องกันกระแสหรือมอเตอร์ไหม้ให้ด้วยนะครับกรณีเราก็จะเห็นหลอดตัวนี้ติดขึ้นมาเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูนะครับผม ส่วนตัวนี้เนี่ยหลอดสีฟ้านะครับกรณีถ้าเกิดว่าน้ำ ในระบบไม่มีนะครับน้ำบาดาลเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าข้างล่างมีน้ำหรือไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีระบบตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ป้องกันในเรื่องของน้ำแห้งน้ำจะวิ่งเข้ามาในท่อตัวนี้ไปโดนเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็แจ้งสถานะขึ้นมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยปั๊มเราทำงานและดูดน้ำมามีน้ำจริงในระบบเนี่ยมันจะโชว์ให้เรา รู้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ยนะครับในระบบ วิ่งมาแล้วไม่มีปั๊มเราทำงานไปสักพักหนึ่งถ้าน้ำไม่มีมาที่เซ็นเซอร์มันจะตัดการทำงานแล้วก็จะโชว์หลอดแบบนี้สังเกตตัวนี้นะครับและยังมีข้อดียังไงนะครับตู้นี้คือมีระบบ auto reset ให้เราด้วยถ้าน้ำนะครับ หมดไปปุ๊บเนี่ย แห้งไปเนี่ยระบบตัดการทำงานให้ แล้วก็จะมีระบบ auto reset ก็คือสามารถที่จะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งได้ กรณีถ้าเกิดว่าน้ำบาดาลเราเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังมี manual reset ที่หน้าตู้สามารถกด reset ได้เลย เพื่อให้ปั๊มเราทำงานได้เลย กรณีเราเดินมาเจอปุ๊บเนี่ยให้กดตัวนี้ได้เลย ถ้าเกิดว่าเราเห็นนะครับหลอดสีฟ้าตัวนี้ขึ้นเป็น emergency สีฟ้าตัวนี้ แสดงว่าน้ำเราขาดแห้งอยู่นะตอนนี้เนี่ยเราสามารถกด manual reset หน้าตู้ให้ปั๊มเราเริ่มทำงานได้นะครับ หรือถ้าทิ้งจังหวะเอาไว้เนี่ยระบบภายในของเราเนี่ยมันจะสามารถ auto reset ให้เราได้ กรณีเราเกิดไม่อยู่นะครับ เราทิ้งไปต่างจังหวัดไปอะไรพวกนี้นะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันแห้งปุ๊บเนี่ยสังเกตถ้าน้ำแห้งเนี่ยมันจะมีระบบ auto reset ถ้ารอให้น้ำบาดาลเพิ่มขึ้นมาปุ๊บมันจะ reset ตัวเองแล้วกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งคือเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยแบบนี้นะครับ reset แล้วก็สั่งปั๊มดูดไปเรื่อยๆจนกว่าลูกลอยตัวนี้จะสั่งหยุดปั๊มก็จะหยุดนะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการเติมน้ำขึ้นมาเก็บนะครับดูดจากบาดาลมาเก็บในถังพักก็จะเป็นของพวกอพาร์ตเมนต์คอนโดต่างๆก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตามบ้านเรือนต่างๆ ที่ดูดขึ้นมาพักเอาไว้ใน ถังพักของเรานะครับ เป็นปั๊มบาดาล นะครับ แล้วก็ถ้าน้ำแห้งปุ๊บเนี่ย นะครับน้ำในถังเราด้านบนเนี่ยมันแห้งปุ๊บมันก็จะสั่งให้เติมน้ำเข้ามาเก็บนะครับด้วยลูกลอยตัวนี้คำสั่งนะครับ แล้วก็น้ำเต็มถังก็จะหยุด นะครับ ถ้าปริมาณน้ำมันลดลงไป นะครับ มันก็จะสั่งให้ปั๊มเราดูดขึ้นมาเก็บมาเติมเก็บในถังอีกเหมือนเดิม นะครับ ถ้าเกิดว่าระบบที่วิ่งมาเนี่ยนะครับเป็นระบบเช็คเซ็นเซอร์เช็คน้ำที่ดูดขึ้นมาจากบาดาลเนี่ยนะครับ มันจะต้องผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้ก่อน มันก็คอยเช็คให้เราว่ามีน้ำหรือไม่มีนั่นเองนะครับ มีระบบ manual และ auto ให้นะครับผมก็คือ manual เนี่ยสามารถกดสตาร์ทได้เลย ตัวนี้สตาร์ทกรณีเราต้องการ test ระบบในการติดตั้งครั้งแรกก็ดีนะครับ หรือว่าเราจะใช้ในกรณี เกิดลูกลอยเกิดขัดข้องจริงๆนะครับ ลูกลอยเสียเรายังไม่ได้ไปซื้อลูกลอยมา สมมตินะครับเซ็นเซอร์มีปัญหา อะไรพวกนี้เราสามารถ manual นะครับเพื่อเติมน้ำขึ้นไปเก็บใช้ฉุกเฉินก่อนได้นะครับ กรณีนี้ก็คือมีเอาไว้สำหรับฉุกเฉินจริงๆนะเพราะว่าการใช้ manual เนี่ยเราจะต้องเปิดปิดเองตรงนี้นะครับ ถ้าเรา เปิดไปแล้วเนี่ย น้ำเต็มถังนะครับ ถ้าเราไม่กด stop มันก็จะล้นอะไรพวกนี้นะ เพราะว่าการ manual คือการตรวจเช็คด้วยตัวเองหรือ on off เปิดปิดด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเป็น auto ก็อย่างที่อธิบายไปมันจะทำงานให้เราอัตโนมัติเมื่อกี้นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูระบบข้างในกันบ้างมีอะไรนะครับผม ตัวนี้ เปิดมานะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็นระบบไฟ3เฟสนะครับ ในตู้ตัวนี้ก็จะเป็น ระบบที่ออกแบบมาใช้กับมอเตอร์3เฟสหรือ 380 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคือ1นะครับตัวนี้เบรกเกอร์ก็จะเป็นไฟ3เฟส นะครับเป็น 380 โวลต์ก็จะเป็นเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ3 pole ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ control นะครับเบรกเกอร์ control ไฟ3เฟส ส่วนตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกก็คือตัวป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ ที่ใช้ในเรื่องของ safety แรงดัน ถ้าเกิดเรามีไฟกระชากนะครับไฟต่ำ ไฟตกหรืออะไรพวกนี้นะครับ สามารถที่จะป้องกันมอเตอร์ให้เราได้ หรืออุปกรณ์ภายในตู้เนี่ย ป้องกัน safety ไม่ให้เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น มอเตอร์นะครับของเราเนี่ยเป็น 380 โวลต์ ถ้าไฟขาดเฟสเดียวเนี่ยนะครับไฟไม่ถ้าเกิด drop การไฟฟ้าตกไป1 drop ไฟมา2เฟสมอเตอร์เรามีปัญหาทันทีนะครับ มอเตอร์เรา ขัดข้อง ไหม้ ได้ในที่สุดนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยอธิบายกันนะ เพราะว่าตัวนี้เราเคยอธิบายไปบ้างแล้วนะครับผมในคลิปก่อนหน้านี้ลองไปดูใน YouTube ของเรานะครับ เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้แล้วรุ่นใหม่ล่าสุดที่เรานำเข้ามาใช้ก็คือ เป็น ตัวที่มัน ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ เหมาะในการเอาไปใช้งานนะครับ ซึ่งมันสามารถบอกโวลต์เราได้สังเกตตัวนี้นะครับ แรงดันที่เราจ่ายเข้ามาก็คือ 380 โวลต์นะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณนี้ นะครับ มันสามารถบอกแรงดันเราได้ ถ้าเกิดไฟหายไป1เฟส สังเกตนะครับ ไฟเฟสที่ 3 หายไปปุ๊บ แรงดันมันจะตกลง นะครับ เหลือ 200 กว่า แล้วถ้าเกิดหายไปอีกปุ๊บ มันก็จะเหลือ 100กว่าโวลต์ มันถ้าดับหมดเลยก็คืออย่างนี้นะครับ คือระบบเนี่ยมันสามารถ safety เราได้นะครับ แล้วก็สามารถบอกโวลต์เราได้ มันดีตรงนี้นะครับ ดีกว่า phase protection รุ่นอื่นๆนะครับ ที่มันไม่สามารถบอกโวลต์แบบนี้ได้นะครับพอ on เข้าไปเราจะรู้เลยว่าตอนนี้เนี่ย ไฟของเราเนี่ย มันมาครบ 380 โวลต์ไหมนะครับเราเปิดตู้มาดูได้เลยนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าปั๊มเราไม่ทำงานหรือว่าเกิดขัดข้องระบบต่างๆอะไรพวกนี้เนี่ย เราสามารถเปิดมาเช็คแรงดันได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ชุด magnetic นะครับ แล้วก็ overload ป้องกันในเรื่องของกระแสพวกนี้เนี่ยเราจะเซตให้ตรงกับตัวมอเตอร์ของลูกค้านะครับ เราจะต้องมีสูตรคำนวณในการปรับตั้งค่าพวกนี้ด้วยนะครับ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็น timer นะครับ เป็น timer ที่ใช้ร่วมกับตัว flow ตัวนี้อย่างที่บอกก็เกิดว่า น้ำนะครับไม่มาตามเวลาที่เรากำหนดหรือ เมื่อลูกลอยมันสั่งแล้วเนี่ยปั๊มจะต้องดูดมานะครับพอดูดมาแล้วเนี่ยถ้าน้ำมาไม่ถึงเซ็นเซอร์ภายในกี่นาที หรือกี่วินาทีเนี่ย นะครับ ถ้ามันไม่มาเลยเนี่ยระบบจะตัดการทำงานออกไปเลยนะครับ แล้วก็ หยุดการทำงานไปเลยจนกว่ารอให้บาดาลเพิ่มขึ้นมา หรือใช้ระบบ auto reset ตัวนี้นะครับ อีก 2 ชั่วโมง นะครับผมมันก็จะทำการ reset ตัวเองแล้วดูดขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็พอดีน้ำบาดาลเราเพิ่มขึ้นมาพอดีในจังหวะที่ประมาณ 2 ชั่วโมง อะไรวันนี้ก็ดูดขึ้นมาเก็บอีกครั้งหนึ่ง อะไรประมาณนี้ ถ้าแห้งก็ตัดอีก นะครับ ลักษณะก็จะเป็นการทำงานแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น relay control แล้วก็จะเป็นในส่วนของ เบรกเกอร์นะครับ เราจะใช้เบรกเกอร์ทั้งหมดนะครับ ทั้งเบรกเกอร์ control ตัวนี้เนี่ยเป็นลูกลอยที่เรา ทำขึ้นมาเพื่อให้ความปลอดภัยนะครับสำหรับการนำไปใช้งานไม่ต้องกลัวไฟรั่วไฟดูดนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เราทำการแปลงระบบไฟให้เป็นแรงดันต่ำเพื่อให้เอามาใช้กับลูกลอยตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น เจ้าแรกๆเลยนะครับที่เราออกแบบตัวนี้เข้ามานะครับ เป็น ที่เราคิดค้นขึ้นมาเพื่อให้ เน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะไม่ต้องกลัวไฟรั่วไฟดูดนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นตู้แบบเก่าๆเนี่ย บางครั้งนะครับ ก็มีการทำตู้ control โดย อาจจะต่อระบบ 210 โวลต์ตรงๆเข้ากับลูกลอยเลย อันนี้คือมี ความ อันตรายอยู่นะในเรื่องของถ้าสมมุติว่าสายมันเกิดขาดเราไม่รู้เนี่ยนะครับ เราเอามือไปจุ่มมันก็โดนไฟดูดเสียชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบ safety ของเราเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ตัวลูกลอยเองก็จะเป็นระบบที่เราใช้แรงดันต่ำเพื่อแปลง นะครับ ต่อให้มันรั่วอะไรพวกนี้นะครับ มันก็ไม่ดูดเรานะครับผม ระบบกาวนะครับ เราจะมีให้ทั้งหมดนะครับตัวนี้กาวก็คือมาตรฐานของความปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดมีการรั่วไหลมีคนมาจับตู้ตู้มันเป็นเหล็กนะครับผม ถ้าเกิดว่ามาจับปุ๊บมันโดนไฟดูดอะไรพวกนี้มันก็จะทำการ discharge ลงกาวไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้าน Input นะครับผม ตัวนี้จะต้องมีการต่อกาวเข้ามาจาก ด้าน main นะครับผม Input ก็คือ 380 โวลต์เป็น main นะครับ ก็จะมีลาย นะครับ3เฟสก็คือ R S T นะครับ neutral ground มันจะมาทั้งหมด 5 เส้นนะครับ ด้าน Input ส่วนถ้าเป็น Output ก็จะต่อไปก็คือ นะครับ R S T แล้วก็กาวนั่นเองนะครับ จะมีอยู่แค่นี้นะครับผม แล้วก็ ตัวมอเตอร์นะครับ จะต่อกาวไปด้วยนะเพื่อความปลอดภัยเหมือนกัน นะครับผม แล้วก็ถัดมาตัวนี้ flow ก็คือตัวนี้นะครับผม ที่เรียกว่า flow switch ก็คือตัวเซนเซอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาที่ตัวนี้แล้วก็ถ้าเกิดเป็น float ด้านหลังตัวนี้ float switch ก็คือลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเข้าสายเน้นย้ำทุกครั้งนะครับ อย่าเข้าสลับกันนะครับ เพราะว่าการเขียนชื่อตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ flow กับ float เนี่ยนะครับแยกกันด้วยนะ flow ก็คือตัวเซนเซอร์ float ก็คือลูกลอย อย่าใส่สลับ เพราะถ้าใส่สลับแล้วเนี่ย บางครั้งเจอนะครับ ลูกค้าใส่สลับ บอกว่าทำไมระบบมันทำงานแล้วแป๊บเดียวตัด เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับต้องเข้าให้ถูกต้อง เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไม่ถูกเนี่ย ระบบมันจะทำงานไม่ได้นั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ย เราจะทำการ ลองนะครับผม test ดูกัน เบื้องต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ off ตัวนี้ลงให้หมดก่อนนะครับ เบื้องต้นเลย สมมุติว่าเราจ่ายไฟเข้ามาในตู้นะครับผม จ่ายไฟเข้ามาตู้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าไฟเรามากี่เฟสแล้วนะครับผม เราก็ต้องไล่เช็คไปทีละหนึ่งเฟสนะครับ โดยเราจะต้อง on breaker ขึ้นเป็นเบรกเกอร์ main ตัวนี้นะครับผม on ขึ้นไป แล้วก็ หน้าตู้เราตอนนี้มันดับหมดถูกไหมก็คือตอนนี้เนี่ยเราจะทำการ on ทีละหนึ่ง นะครับพอ on เข้าไปปุ๊บเช็คโวลต์ดูนะครับผมว่าโวลต์ เฟสแรกมาเท่าไหร่นะครับมา 147 โวลต์นะครับผม หลอดก็จะติด1หลอดนะครับผมแล้วก็ on ตัวที่2เข้าไปไล่ on ทีละหนึ่งนะครับผมแล้วก็มาดูนะครับ S มาแล้วนะครับผมแล้วก็ T ปุ๊บ พอ T มาปุ๊บจะครบ 380 โวลต์นะครับหน้าตู้ตรงนี้ แต่ว่ายังไม่สามารถทำงานได้เพราะว่า ต้อง on control อีกตัวหนึ่งเข้าไปนะครับตัวนี้ เข้าไปปุ๊บ นะครับ มันก็สามารถที่จะ control ได้แล้ว ตอนนี้จะขึ้นหลอด off ขึ้นมา เราก็สามารถบิดมาที่ manual ปุ๊บเราก็กดสตาร์ทเข้าไป เราจะได้ยินเสียง magnetic ทำงาน ปุ๊บแบบนี้นะครับ manual เข้าไป แล้วถ้าสมมติว่าเกิด overload นะครับอย่างที่ผมบอกถ้า overload เนี่ยอันนี้คือการเขี่ยหลอกมันเฉยๆนะครับ overload มันจะ ตัดของมันเองในกรณีถ้าเกิดว่ามันเกิดความร้อนของตัวมอเตอร์นะครับหรือกระแสมันเกินพุ่งขึ้นไปสูงผิดปกติ มันจะตัดการทำงานจากที่ run อยู่เมื่อกี้นะครับเป็น off เลยแล้วก็โชว์2หลอดนี้ เป็น off แล้วก็ overload แสดงว่ามอเตอร์ของเราเนี่ยขัดข้องนะผมให้เช็คมอเตอร์เลยนะผม ให้วัดกระแสของตัวมอเตอร์ดูว่า มันผิดปกติยังไง เมื่อมัน แก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อ reset ตัวเองเพื่อให้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกรณีของการสั่งงาน auto เข้ามานะครับ สมมติว่าเราบิดมาที่ auto นะครับ auto ก็คือการสั่งงานจากลูกลอยไฟฟ้าตัวนี้นะครับเราจะสังเกตตัวนี้นะครับเมื่อนะครับผมเมื่อเราเอาลูกลอยไปติดตั้งในถังนะครับผมเราก็จะ มี flow switch ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็การไหลทิศทางการไหลนะครับอันนี้เขียนลูกศรเอาไว้สำหรับลูกค้านะครับ น้ำจะต้องวิ่งมาจากด้านนี้ออกด้านนี้นะครับ เราจะเขียนลูกศรไปให้ตัวนี้ก็คือทำท่อไปให้ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าพอดีบอกว่า ของเขาไม่มีตัวเจาะตัวนี้นะครับ เราก็จะมีชุด clamp ไปให้สำเร็จเลย เจาะไปแล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเอาท่อมาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ท่อต่อตรง นะครับ มาเสียบได้เลย เป็นขนาด 2 นิ้ว เราจะเห็นเซ็นเซอร์ใบพายอยู่ข้างในตัวนี้ ถ้าน้ำวิ่งไปปะทะตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ ระบบจะทำงานนะครับ จะ ตรวจเช็คเข้ามาในตู้ว่า ปั๊มเราดูดมาแล้วมีน้ำจริงนะครับผม คราวนี้เรามาสังเกตนะครับผม ถ้าสมมติว่าลูกลอยในถังของเราสั่งปุ๊บเนี่ย timer ตัวแรกมันจะทำงาน ผมจะตั้งไว้ที่ 10 วินาที ถ้าน้ำไม่มาถึงตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ภายใน 10 วินาที ระบบจะตัดการทำงานทันที นะครับ สังเกตหน้าตู้ตรงนี้นะครับ มันทำงานอยู่แล้วก็เมื่อครบ 10 วิมัน ไม่มีน้ำมาที่ตัวเซ็นเซอร์มันจะตัดเลย แล้วก็ไปเข้าระบบ auto reset ก็คือเราจะหน่วงเวลาไว้อีก 2 ชั่วโมงเพื่อให้น้ำกลับเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เราก็ให้ระบบเนี่ย reset ตัวเองแล้วกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบที่เราออกแบบเข้ามานะครับผมให้ สะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องมาเดินกดตัวนี้ทุกครั้ง กรณีเราเกิดไม่อยู่บ้านเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีใครมากดน้ำเราก็ไม่มีใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบนี้ มันจะเป็นการ auto reset ให้เราตัดให้ด้วย แล้วก็กลับมาทำงานให้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าน้ำนะครับผม ตอนนี้เนี่ย นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับให้มัน reset กลับมา สมมติว่าน้ำมันมีแล้ว มันก็จะสั่ง reset ให้ปั๊มทำงาน พอปั๊มทำงานปุ๊บเราจะใช้ตัวนี้ดันเข้าไปให้ถึงเซ็นเซอร์มันหลอกมานะ เพื่อว่าให้เหมือนว่าน้ำวิ่งมาชนนะครับผม พอชนเสร็จปุ๊บทำยังไง ทีนี้ระบบ นะครับ จะสังเกตว่ามันจะ run ต่อเนื่องไปไม่มีการตัดแล้วนะครับผม เพราะว่าเราเอาใช้ตัวนี้เนี่ยดันเข้าไปที่ตัว เซ็นเซอร์ตัวนี้เพื่อให้ มันมองว่ามีน้ำไปชนเซ็นเซอร์ตัวนี้ในปะทะตัวนี้นะครับผม มันก็จะ run ต่อเนื่องไปเลย นะครับ พอ run ต่อเนื่องไปแล้วนะครับ ก็จะไม่มีการตัดหน้าตู้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะรันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่านะครับ สมมุติว่า น้ำเกิดแห้งในกรณีถ้าเกิดว่ามันดูดๆอยู่น้ำแห้งปุ๊บผมจะปล่อยมือจากตัวนี้ มันก็จะตัดการทำงาน นะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็เหมือนกับเมื่อน้ำมันดูดมาไม่ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็สั่งหยุดระบบไปเลยนะครับเซต แล้วก็รอให้ auto reset อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แค่นั้นเอง โอเคนะครับ ก็คือหลักการทำงานของ ตัว flow switch นะครับ แล้วก็ ตัวลูกลอยไฟฟ้าก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเติมน้ำเก็บถังพักนะครับ ถัดมาสมมุติว่านะครับผม สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับตัวนี้หลบเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มัน เดินเร็วเกินไป เดี๋ยวเราจะทำการ test นะครับ ในเรื่องของ ตัวป้องกันไฟตกไฟเกินกันบ้าง ว่ามัน ทำงานยังไง แล้วก็ มีลักษณะยังไงนะครับ ในเรื่องของการตัด ไฟตกไฟเกินตัวนี้มันดียังไง ถ้าเกิดว่า มันเกิดปัญหาอะไรมันสามารถบอกเราได้ว่าครั้งสุดท้ายมันคืออะไรนะครับ เมื่อครั้งสุดท้าย ตัว A ก็คือ alarm นะครับ PL คืออะไร phase loss phase loss ก็คือเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดปัญหาไฟแต่ละเฟสเนี่ยหายไป1เฟส นะครับ แต่ละเฟสมันหายไปมันบอกเราได้นะครับ A แล้วก็ PL ก็คือ phase loss phase loss มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับผม ถ้าไฟหายไป1เฟสปุ๊บมันก็จะบอกเรานะครับ ตัวนี้ก็คือขึ้น PL ก็คือไฟหายไป1เฟส ถ้าเกิดเบรกเกอร์เราเกิด on อยู่อย่างนี้ แต่ว่าไฟหายไป1เฟสแสดงว่าไฟของการไฟฟ้ามาไม่ครบนะครับ มาไม่ครบทำให้เกิดปัญหากับตัวมอเตอร์เราได้ เพราะฉะนั้นตัว phase protection มันจะตัดระบบออกไม่ให้ปั๊มเราทำงานนะครับ ไม่ว่าจะหายเฟส3นะผมมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้น phase loss เหมือนกันนะครับ PL คือ phase loss นะครับ unbalance นะครับ unbalance ก็คือ UBL เนี่ยก็คือแต่ละเฟสไฟมาไม่เท่ากัน โวลต์มาไม่เท่ากันก็ตัดเหมือนกันนะครับผม OV ก็คือ over voltage ถ้าไฟสูงเกิน 380 โวลต์ไปเนี่ยกระชากขึ้นไปเนี่ย มอเตอร์เราอุปกรณ์เราเสียหายแน่นอนนะครับ มันก็ตัดการทำงานเหมือนกัน UV ก็คือ over voltage ไปแล้วนะครับ OV ก็คือ over voltage UV ก็คือ under voltage ก็คือถ้าไฟต่ำหรือไฟตกเนี่ย ถ้าตกลงไปเกินเปอร์เซ็นต์ที่เราเซตเอาไว้เนี่ย มันก็จะสั่งตัดการทำงานเหมือนกัน นะครับ ส่วน PS นะครับก็จะเป็น Phase Sequence ก็คือ มันจะตรวจเช็ค ในการสลับของตัว เฟส ถ้า3เฟสเนี่ยถ้าเกิดมาสลับกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่เหมือนมอเตอร์ซิงเกิลที่เป็น 220 โวลต์นะครับถ้าเกิด 220 โวลต์เนี่ยสลับสายยังไงปั๊มก็ทำงานหมุนทางเดิม แต่ถ้าเกิดเป็น 310 โวลต์ถ้าเฟสสลับเมื่อไหร่ปั๊มหมุนกลับทาง ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับผม หรือดูดได้น้อย มอเตอร์จะเกิดความร้อนสูงนะครับ เพราะว่ามันหมุนผิดทางอยู่ เพราะฉะนั้น ตัวนี้มันดียังไง อย่างที่บอกเราก็อธิบายไปแล้วนะครับว่ามันดียังไง ซึ่งมันก็จะดีกว่ารุ่นอื่นๆที่เราเคยใช้มาแล้วก็ยกเลิกรุ่นที่เป็นรุ่นเก่านะครับที่เป็นสีส้มหรือสีน้ำเงินตัวนั้นออกไปเลย แล้วก็มาใช้รุ่นใหม่ตัวนี้ นะเพราะว่าฟังก์ชันมันเยอะกว่า มันสามารถดูค่าย้อนหลังอะไรพวกนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะลอง test กันดู นะเบื้องต้นเลย เราก็สามารถปรับค่าแต่จริงๆแล้วค่าพวกนี้เนี่ยเราจะเป็นคนปรับไปให้ลูกค้านะผม OV เราจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่เรามาดูตรงนี้นะผม เราก็มากด ปรับนะผมตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวดูขอดูคำนวณค่านิดนึงนะครับผม ก็คือถ้าเป็น 380 โวลต์ นะครับที่เราจะใช้อยู่ถ้า เดี๋ยวกดขึ้นเลขแป๊บนึงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 418 โวลต์ นะครับ หรือ ปกติแล้วเราจะเซตไว้ที่ 418 แล้วกันนะครับ อย่าไปเซตสูงมาก ให้มันตัดเร็วๆนะครับ ตัวนี้ OV เราเซตไว้ที่ 418 แล้วกัน มันสามารถดูค่าได้ มันแม่นยำนะครับ แม่นยำกว่าการที่จะมา diff หรือหมุนอะไรพวกแบบ ที่เป็น เหมือนกับ เกือกม้าหรือ volume อะไรพวกนี้นะมันจะไม่ค่อยเป๊ะเท่านี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ บอกค่าได้เลย นะว่าเราจะต้องควรเซตอะไรอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ มันเป็นดิจิตอลที่ แจ้งค่าออกมาตรงๆแบบนี้เลยนะครับ มันก็ดี UV ก็คือ under นะผม under ก็คือไฟตกเนี่ยห้ามต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะ ปรับลงมาที่ 300 อยู่ที่ 342 โวลต์นะครับ โดยประมาณแล้วเนี่ยที่เราเซตไปก็คือบวกลบ นะครับ ประมาณ 40 โวลต์นั่นเอง จริงๆแล้วค่าพวกนี้ปรับตั้งได้นะครับ ไม่มีกำหนดอยู่แล้วนะครับ เราต้องการให้ปรับเร็วปรับช้าได้หมด อันนี้คือค่าที่ผมเซตไปก็คือตามนี้ที่ผมใช้แล้ว ไม่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็นแรงดันที่ผมเซตตามนี้เลย OT ตัวนี้ก็คือ มันสามารถที่จะ time on อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีให้หน่วง เราหน่วงแค่3พอนะครับ UB ก็คือ 0.5 time start ให้ start เร็วหน่อยก็คือ3วิ delay ก็คือ3วิ มันสามารถหน่วงได้ ถ้าสมมติว่าระบบเกิดปัญหาแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งให้มันทำงาน อีกกี่วินาทีแล้วให้สตาร์ทหรืออะไรพวกนี้ให้มันสั่ง contact ต่อให้อะไรพวกนี้นะ มันสามารถหน่วงได้ การหน่วงก็คือ รอให้การไฟฟ้าไม่กระพริบอีกครั้งหนึ่งบางทีก็หน่วงไปสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อย on อะไรพวกนี้ แต่เราจะตั้งไว้แค่3วิเท่านั้น โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็จบแล้วนะครับ ในการเซตเดี๋ยวเราก็ลอง test กันดูนะครับ เรารอให้ระบบเนี่ยมันกลับค่ามาก่อน นะครับ ให้มันจำค่าที่เราเซตไว้เมื่อกี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราลอง test ระบบดูว่า มันจะตัดไฟตกไฟเกินยังไง เดี๋ยวเรารอมันแป๊บหนึ่ง นะครับ เบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ป้องกันในเรื่องของการ ช็อตนะครับ สมมติว่าลูกลอยเกิด มีหนูไปกัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันช็อตปุ๊บเบรกเกอร์ตัวนี้ตัดให้นะเป็น เบรกเกอร์ของตัวลูกลอยนะครับ ก็จะมีระบบ safety ไปให้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้มันกลับมาปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สมมุติว่าเราเป็น auto อยู่นะครับผม auto ที่หน้าตู้ตัวนี้เอาไว้เนี่ยแล้วลูกลอยมันตกอยู่แบบนี้ปั๊มเราทำงานน้ำเต็มตัด แบบนี้นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดมันสั่งงานอยู่แล้วเกิดปัญหาในเรื่องของแรงดันสังเกตนะครับ แรงดันนะตอนนี้เนี่ย นะครับมันก็จะอยู่ที่ 380 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดแรงดันมันตกนะครับผมเราจะสังเกตว่าโวลต์มันจะตกลงมานะครับ ตามต่ำกว่าที่เราตั้งเอาไว้เมื่อกี้นะครับ สังเกตนะครับ ตัดแล้วนะครับผม ตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือหยุดการทำงานไปเลย เพราะว่าแรงดันเนี่ย มันต่ำกว่าที่เราเซตเอาไว้ นะครับผมแสดงว่ามันเกิดปัญหาเรื่องแรงดันแล้วนะครับ ประมาณนี้หรือนะครับ เมื่อมันเกิด แรงดันเข้ามาที่ใกล้เคียง 380 โวลต์นะครับ หรือเปอร์เซ็นต์ที่มันสามารถที่จะ ยอมรับได้นะครับ อุปกรณ์เราไม่เสียหายเนี่ย มันก็จะเริ่มสั่งให้ปั๊มเราทำงานขึ้นมา เราก็สังเกตว่าปั๊มเรา on ขึ้นมาแล้วนะครับ พอสักพักหนึ่งเกิด overload ขึ้นไปนะไฟกระชากขึ้นไปเกินที่เราเซตเอาไว้ก็คือ สูงเกินไปนะครับ เกิน 380 โวลต์เข้าไป ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 450 โวลต์เนี่ย ถ้ามอเตอร์เราปล่อยให้ run อยู่เนี่ยไหม้นะผมมีปัญหาแน่นอน เพราะว่ามอเตอร์เราเนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้กับไฟ 380 โวลต์ หรืออุปกรณ์ภายในตู้ของเราเนี่ยนะครับถูกออกแบบมาให้ใช้แค่ แรงดันที่ปกติ ถ้าเกิดมันเกินเนี่ยอุปกรณ์เราเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดไฟเกินมันก็ตัดระบบ safety ให้เรา แล้วก็แจ้งโวลต์นะตอนนี้โวลต์มันเกินนะครับ ถ้าเกิดโวลต์ ต่ำลงมาถึง 380 โวลต์มันก็เริ่มทำงานได้เหมือนเดิม มันจะทำงานให้เราเองเป็นการตรวจเช็คให้เรานะครับ ตัวนี้ก็สั่ง on เข้าไป ก็เป็น ตัวที่ นะครับ สามารถตรวจเช็คแรงดันและบอกแรงดันเราได้ แล้วก็ตัดการทำงานให้เราด้วยนะครับ กรณีนี้เดี๋ยวเราลอง phase loss ดูทำงานอยู่ปุ๊บ ไฟไม่ตกไฟไม่เกิน แต่เฟสของการไฟฟ้าหายไปหนึ่งเฟสปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ตัดเหมือนกัน หยุดการทำงานไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นคำว่า phase loss หน้าตู้ก็จะดับไปแบบนี้ ปั๊มเราก็จะหยุดไป ไม่สามารถทำงานได้นะ ต้องรอให้มีการตรวจเช็ค ของการไฟฟ้านะผมเนื่องจากถ้าเกิดไฟของการไฟฟ้าหายเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เราต้องแจ้งการไฟฟ้าอย่างเดียว แต่เบื้องต้นเนี่ยให้เรามาเช็ค ที่ตัวนี้นะครับว่าแรงดันเรา ทำไมถึงมันหายไปถ้ามันหายไปแบบนี้ นะครับแต่เบรกเกอร์เราไม่ได้ทิปเรา on อยู่ครบหมดเนี่ยแสดงว่ามันมาจากการไฟฟ้านะครับผมแต่ถ้าเกิดเบรกเกอร์เราทิปปุ๊บมันหายไปเฟสหนึ่งเนี่ยเราต้องเช็คเองนะครับผมคือเราจะรู้เลยหน้าตู้ของเราถ้าเบรกเกอร์มันทิปไปนะครับไฟมันหายไป เราก็จะรู้นะครับถ้าเกิดไฟหายไปแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ มาดูที่ตู้เรานะครับแล้วก็มาดูแรงดันตรงนี้ นะครับแค่นั้นเอง โอเคครับประมาณนี้นะครับผมถ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้กับปั๊มหอยโข่งหรืออะไรก็ได้นะครับมันออกแบบได้หมดขอให้เป็นระบบไฟ3เฟสแล้วก็ขนาด5แรงม้าหรือว่าตู้เนี้ย นะครับเราก็ดีไซน์มาใช้กับไฟ3เฟสที่เป็นมอเตอร์5แรงม้าแต่ต้องการนะครับที่มอเตอร์ขนาดใหญ่กว่านี้หรือเล็กกว่านี้เนี่ยก็แจ้งเราเข้ามาได้เราก็สามารถออกแบบหรือดีไซน์ ระบบข้างในเนี่ยนะครับสำหรับ มอเตอร์รุ่นนั้นๆเลยนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเบอร์โทรตรงนี้เลยถ้าเกิดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมมาปรึกษามาคุยกันนะครับว่าต้องการระบบแบบไหนเอาไปใช้งานยังไงเนี่ยเราดีไซน์ให้ได้ตามความต้องการของลูกค้านะผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ